จดหมายเหตุกรุงศรี อาคารสีขาวแบบร่วมสมัยที่ดูเรียบง่ายงดงามแห่งนี้ คือหอมนสิการ แหล่งท่องเที่ยวสุด unseen อันดับหนึ่งประจำปี 2566 ของอำเภอแก่งคอย สระบุรี ที่มอบความสุขทั้งทางกายและทางใจครับ หอมนสิการ เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรูปแบบใหม่แห่งแรกของโลก เพื่อสืบสานธรรมะและปกป้องพระพุทธศาสนาครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป พระบรมโลกนาถ พระบรมสารีริกธาตุและนิทรรศการการเดินทางของพระพุทธเจ้า ในบรรยากาศแกลเลอรี่ที่ให้คติธรรม เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งระหว่างรอคิวเพื่อเข้าชม ก็มีอาหารและผลิตภัณฑ์ของชุมชนมนสิการ จากเหล่าผู้มาปฏิบัติธรรม พร้อมให้บริการด้วย ในตอนหน้าไปเดินสายไหว้พระกันต่อครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย